สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน มีข่าวดีจะนำเสนอนะคะ เมื่อวานนี้นะคะวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินีนะคะ กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ทั้งสามเหล่าทัพนะคะ ยิงสลุตหลวง เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัด เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.โดยที่กองทัพอากาศนะคะ โดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน ทำการยิงสลุตหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมกับกองทัพบกและกองทัพเรือเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสาม พรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานอเนกประสงค์ โรงเรียนนายนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช ส่วนกองทัพบกก็ยิงสลุตหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพเรือก็ยิงสลุตหลวงเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพ ได้ทำการยิงสลุตหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิม เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร การยิงสลุตเป็นธรรมเนียมที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้แก่ชาติหรือธงหรือบุคคล โดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำ หรือดินไม่มีควัน มีจำนวนนัดเป็นเกณฑ์ตามควรแก่เกียรติ หรือสิ่งที่ควรรับความเคารพ คำว่าสลุต นั้นมาจากรากศัพท์ของคำว่า Salutio นะคะ ในภาษาละติน จุดเริ่มต้นของธรรมเนียมการยิงสลุตเล่ากันใน สมัยโบราณ เรือสินค้าที่ต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลในระยะทางไกล จำเป็นที่จะต้องมีปืนใหญ่ไว้คุ้มครองสินค้าบนเรือ และจะต้องมีการบรรจุดินปืนในกระบอกปืนไว้ก่อน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเผื่อไว้ใช้กรณีฉุกเฉิน แต่เมื่อเรือได้เดินทางไปถึงท่าเรือของประเทศที่เรือลำดังกล่าวต้องเข้าไปทำการค้าด้วย จึงต้องยิงปืนใหญ่ที่บรรจุแต่ดินปืนออกไปให้หมด เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ามาอย่างมิตรไม่ใช่ศัตรู ตั้งแต่นั้นมาจึงได้เกิดเป็นประเพณีการยิงสลุตขึ้น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อกันระหว่างเจ้าบ้านและผู้มาเยือนอันเป็นประเพณีที่ชาวเรือได้สืบทอดกันต่อมาจวบจนปัจจุบัน แรกเริ่มประเพณีการยิงสลุตได้กำหนดตัวเลขการยิงเอาไว้ที่จำนวน เจ็ด นัด ซึ่งในขณะนั้นทางทวีปยุโรปถือว่าเป็นเลขมงคล เพราะเชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกใน เจ็ด วัน หรือเหตุผลอีกกระแสหนึ่งที่ว่าบนเรือรบ แต่ละลำมีปืนใหญ่ลำละ เจ็ด กระบอก จึงต้องยิงให้เคลียร์หมดทุกกระบอกกระบอกละ หนึ่ง นัด และยังมีธรรมเนียมต่อไปอีกว่าเมื่อเรือสินค้าได้ยิงให้แก่ชาติเจ้าของท่าจำนวน เจ็ด นัดแล้ว ทางป้อมปืนใหญ่ของชาติเจ้าของท่าจึงต้องยิงตอบออกมาเป็นจำนวน สาม เท่า ซึ่งก็คือ ยี่สิบเอ็ด นัด ในเวลาต่อมาได้มีการทำความตกลงกันใหม่ว่าควรให้ทั้งสองฝ่ายยิงในจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดเท่าๆกัน โดยอังกฤษเป็นชาติแรกในการวางกฎระเบียบการยิงสลุต ยี่สิบเอ็ด นัด และได้ถือเป็นกติกาสากลสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับในประเทศไทยมีการยิงสลุตครั้งแรกในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีในบันทึกของจดหมายเหตุฝรั่งเศส กล่าวถึงเรือรบฝรั่งเศสชื่อ เลโวตูที่ได้เดินทางเข้ามาถึงป้อมวิชัยเยน ป้อมวิชัย ประสิทธิ์กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมในปัจจุบันนะคะมองซิเออร์ คอนูแอลกัปตันเรือได้มีใบบอกเข้าไปถามทางราชสำนักอยุธยาว่าจะขอยิงสลุตให้เป็นเกียรติแก่ชาติสยามทางราชสำนักจะขัดข้องหรือไม่ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงรับสั่งให้ออกพระศักดิ์สงคราม มองซิเออร์คอมเดอฟอร์แบงค์นายทหารชาวฝรั่งเศสผู้รักษาป้อม ในขณะนั้นอนุญาตให้ฝรั่งเศสยิงสลุตได้ จึงอาจกล่าวได้ว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์หรือป้อมวิชัยเยน ในขณะนั้นเป็นสถานที่ที่เกิดการยิงสลุตขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ต่อมาเมื่อสิ้นแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์แล้ว ในรัชสมัยของสมเด็จพระเพทราชา ทรงไม่โปรดปรานฝรั่งเศส จึงทำให้ธรรมเนียมการยิงสลุตได้ถูกยกเลิกไป